สวัสดีค่ะแม่เอี้ยงชาแนลสื่อสร้างสรรค์สังคมเชื่อมโยงเศรษฐกิจสู่ชุมชน วันนี้แม่เอี้ยงก็ภูมิใจนำเสนอ พามาที่โรงเรียนแม่เอี้ยงเองค่ะ มาทำอะไรวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ซึ่งใครๆก็น่าจะรู้จักนะคะว่าเป็นวันที่สำคัญของภาษาไทย ก็คือวันสุนทรภู่นั่นเอง เพื่อเป็นการสืบสานอนุรักษ์ วัฒนธรรมเอกลักษณ์ทางภาษาของภาษาไทยนะคะ ทางโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้โดยแม่เอี้ยง เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยก็ได้จัดงานขึ้นกับให้กับนักเรียนนะคะ ก็มีการหลายทักษะมาก มีการแข่งขันทักษะต่างๆ มากมาย ซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปชมกันได้นะคะ ว่าจะมีทักษะอะไรบ้าง
ท่านนายอำเภอ อำเภอพระพงจังหวัดนครศรีธรรมราช ดิฉัน ดรธนชพรภูวร หัวหน้ากลุ่มการเรียนรู้ภาษาไทย ในนามคณะกรรมการดำเนินงานในการจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทยแห่งชาติ ขอขอบพระคุณทุกท่าน ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ ได้ตระหนักในคุณค่าและความสำคัญของวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ จึงต้องการให้นักเรียนได้อนุรักษ์ภาษาไทยให้คงอยู่ คู่ชาติไทยตลอดไป จึงได้จัดกิจกรรมวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทยแห่งชาติขึ้น ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อแสดงผลงานนักเรียน และพร้อมด้วยนิทรรศการความรู้เกี่ยวกับสุนทรภู่และภาษาไทยเกิดขึ้นทั้งนี้ ยังมีการแข่งขันประกวดทักษะต่างๆ ด้านภาษาไทย เพื่อให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพ อาทิ การแต่งกายตามรอยวรรณคดีไทย การร้องเพลงจากวรรณคดี การโต้วาที การเล่านิทานพื้นบ้าน การอ่านทำนองเสนาะ เพลงกล่อมเด็ก การต่อคำศัพท์ภาษาไทย การคัดลายมือ การแต่งคำประพันธ์ การเขียนเรียงความและการอ่านออกเสียงร้อยแก้ว โดยมีครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และกลุ่มสาระการเรียนรู้ในโรงเรียน พร้อมผู้ทรงคุณวุฒิร่วมเป็นกรรมการตัดสินในการแข่งขันทักษะต่างๆ กิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้จะทำให้นักเรียนได้รับความรู้ ส่งเสริมให้นักเรียนกล้าแสดงออกตามความสามารถของนักเรียนเอง เพื่อกระตุ้นปลุกจิตสำนึกในการอนุรักษ์สมบัติล้ำค่าแห่งชาติให้คงสืบไป ภาษาไทยภาษาถิ่นไม่สิ้นสูญ ภาษาไทยเจิดจรูนแผ่ไพศาล ภาษาไทยเชื่อมน้ำใจไทยสราน ภาษิตไทยพื้นบ้านบ่งปรีชา ภาษาไทยสืบทอดวัฒนธรรม ภาษาไทยค่าล้ำหลักภาษา ภาษาไทยใช้ถูกต้องคล้องวาจา จึงสมแล้วที่เกิดมาเป็นคนไทย